มาฟังเด้อบัดนี้ ว่าเป็นหยังคนลาวบ่เอาเงินบาท พวกเจ้าสิพากันไปคอมเมนต์บูลลี่กันหลายว่าพวกข้อยนี่นะโง่จ้า บ่มี เห็นหลายมื้อละเด้อ เรื่องข่าวที่หลายๆเพจอยู่ไทยอะนะ เอาไปลงและเขียนข่าว คือว่าคนลาวนี่นะรังเกียจเงินบาท และบ่เอาเงินบาท เฮ็ดให้คนไทยบางคนที่อ่านและถูกจูงดังแบบขาดสติ คิดว่าคนลาวนี่นะดูถูกเงินบาท ก็เลยกลายเป็นความเกลียดซัง และก็บ่มักบ่พอใจกับคนลาวที่ว่าบ่เอาเงินบาท มาฟังเด้อ บัดข้อยไปอ่านคอมเมนต์มา รู้สึกว่า เป็นคอมเมนต์ของคนที่บ่มีการศึกษาแล้วมาดูถูกคนอื่นว่าบ่มีการศึกษาอย่างแท้จริง อันนี้เรื่องจริงเลย ไผที่แบบไปอ่านคอมเมนต์จะฮู้ดีว่า เป็นคำเว้าของคนที่บ่ทันได้คิด แล้วก็บ่ทันได้เฮียนฮู้เกี่ยวกับการเงิน แต่ละประเทศต้องใช้เงินสกุลของตัวเองนั้นๆ ลาวบัดนี้นะ ผิดพลาดที่ผ่านมาหลายสิบปีหลายทศวรรษผ่านมา ใช้เงินตาเป็นจำนวนหลาย หลายเกินไป เพราะว่าชาติอื่นเขาบ่ได้เฮ็ด คือเมืองไทย เขาก็บ่ได้ใช้เงินตา เขาใช้แต่เงินสกุลบ้านเขา เงินบาท คือข้อยไปเที่ยวไทย ข้อยต้องแลกเงินบาทไทยไปจ่าย เพราะว่าอยู่หั่นบ่เอาเงินกีบ เอ้า ซั่นพวกเจ้าก็รังเกียจเงินข้อยตั๊ว ว่าจั่งซั้น แม่นบ่ล่ะ อันนี้คืออันหนึ่งที่เฮาควรคิดเด้อ คือคนลาวนี่นะ ตามปกติแล้วต้องใช้เงินกีบเท่านั้น อันนี้เป็นระเบียบ แต่คนลาวผ่านมาฝ่าฝืน เอาเงินตามานำใช้ เฮ็ดให้เงินตานะมันว่อนอยู่ในการซื้อการขาย การใช้จ่าย การวงจรตลาดของประเทศลาวบ้านเฮา แล้วเป็นเหตุผลหนึ่งเด้อ เหตุผลหนึ่งเด้อ บ่แม่นเหตุผลทั้งหมดเด้อ ที่เฮ็ดให้เงินเฟ้อ แล้วที่หลายๆ ร้านค้า หลายๆ ร้านขายเครื่อง ร้านอาหารต่างๆ ออกมาประกาศว่าบ่เอาเงินบาท นั่นสื่อและแสดงถึงว่า กะเจ้าหั้นนะเป็นผู้หนึ่งที่ตระหนักได้ว่าเงินบาท เงินสกุลอื่นๆ เงินดอลลาร์ เงินหยวน เงินหยังก็ตามแต่ที่เป็นเงินตา เวลามันมาว่อนอยู่ในสังคมเฮา ว่อนอยู่ในมือของประชาชนหลายๆ หั้นนะ มันเฮ็ดให้เงินกีบของตัวเองน่ะอ่อนค่า ก็เลยว่าอยากให้เงินตาเหล่านั้นหั้นนะเข้าไปอยู่ในระบบ ถ้าเจ้าอยากซื้อเครื่องฮ้านข้อย โดยซื้อได้ตามปกติ เจ้าต้องเอาเงินของเจ้าที่มีอยู่ที่เป็นเงินตา เงินต่างชาติไปแลกอยู่ในธนาคารเท่านั้น จั่งมาซื้อเครื่องได้ คันเจ้ามักง่าย เจ้าสามารถจ่ายอยู่หน้าฮ้านข้อยได้ แต่ได้เรทเท่านี้ เรทเท่านี้ บ่แม่นว่าคนลาวกำหนดเรทเอง แต่มันเป็นการกำหนดเพื่อบังคับให้เจ้าเอาเงินไปแลกอยู่ในธนาคาร เพื่อให้เงินตานะเข้าไปอยู่ในระบบของธนาคาร แล้วถ้าสมมุติว่าเงินตานะเข้าไปอยู่ในระบบธนาคารหลายแล้วหั้นนะ หลาย หลายที่แบบบ่มาว่อนอยู่ในมือของประชาชนหลายๆ แล้วหั้นนะ เงินกีบของเฮาก็จะแข็งค่าขึ้น แม่นอยู่ว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แต่ประชาชนหั้นนะเฮ็ดได้ส่ำนี้เฮ้ย เฮ็ดได้ส่ำนี้ดีก่อนบ่ได้เฮ็ดหยัง
ค่ะ ถ้าทุกอย่างมันง่ายขนาดนี้ ประเทศเวเนซุเอลา ประเทศอาร์เจนตินาก็คงไม่ล้มละลายหรอกค่ะสาว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้วนะ จะเห็นได้ว่าช่วงระยะนะตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะก็ล่วงเข้ามากลางเดือน กรกฎาคมนะปัญหาเงินเฟ้อลาวก็ยิ่งหนักขึ้นนะ จริงๆแล้วป้าจะไม่พูดเลยไม่อยากจะพูดเรื่องเงินเฟ้อลาวหรือว่า ปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศลาว หรือว่าลาว รับ แลกเปลี่ยนเงินตราของไทยในอัตราที่ต่ำ กว่า ตลาดโลกว่างั้นเถอะ ลาวเองประชาชนทั้งรัฐบาล ก็รณรงค์กันนะไม่ใช้เงินบาทถามว่าป้าโกรธไหมที่ลาวไม่รับเงินบาทหรือว่าอะไรกดเงินค่าเงินบาท ไม่ได้โกรธนะแต่เมื่อมาเห็นคลิปนี้นะน้องคนนี้บอกว่า คนไทยเนี่ยโกรธ หาว่าลาวดูถูกเงินบาท คนไทยบางคนเนี่ยนางบอกว่าคนไทยบางคนเนี่ยเข้ามาบูลลี่โจมตีคนลาวเพราะว่าโง่คนไทยเนี่ยโง่ถูกจูงดังหมายถึงโดนจูงจมูกให้มา โกรธลาวที่ไม่รับเงินบาทหรือว่ากดค่าเงินบาทลงต่ำกว่าความเป็นจริง สาว ไม่ได้โกรธคนไทยไม่ได้โกรธนะ เพียงแต่เขาสมเพช และก็เวทนา ประชาชนคนลาว บางส่วนย้ำว่าบางส่วน ที่เขาเข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเข้ามาทำงาน แล้วก็คนลาวบางคนที่อยู่ตาม บ้านนอกหรือว่าอยู่ตามท้องไร่ท้องนาที่ลูกชายลูกสาวเขาเข้ามาทำงานแล้วลูกชายลูกสาวเขาส่งเงินกลับบ้าน จากเคยส่งไป 10,000แลกได้กี่แสนอะไรไม่รู้ไม่อยากคำนวณบอกว่าคำนวณคงเป็นรถ10 ล้อแหละ10,000 บาทไทยเนี่ย ก็เอาไปแลกได้เงินกีบในอัตราเท่านั้นเท่านี้เขาก็ได้ค่าเงินตามอัตราความเป็นจริง เขาไปใช้จ่ายได้ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยหรอกค่ะมันกดกันเองเถอะมันไม่ได้มีผลอะไรกับคนไทยเลย เพราะว่าคนไทย ไม่นิยมที่จะเอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินกีบอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหม เขาอยากจะไปแลกเป็นดอลลาร์นู่นนะ ถามน้องบอกอีกข้อหนึ่งน้องบอกว่าการรณรงค์ให้ใช้เงินในประเทศของตัวเองจะทำให้ สถานการณ์การเงินของตัวเองฟื้นฟูขึ้นถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันคงไม่มีประเทศอาร์เจนตินาหรือว่าประเทศเวเนซุเอลา ล้มละลายเงินกองเป็นภูเขาก็ไร้ค่าเป็นกระดาษนะ ทั้งที่เวเนซุเอลาเนี่ย สินค้าอันดับหนึ่งของเขาคือน้ำมัน เป็นผู้ผลิตแทบจะว่ารองจาก ซาอุมั้งอันดับหนึ่งอันอยู่ ไม่ทิ้ง top 5ของ โลกหรอกผู้ผลิตน้ำมันก๊าซธรรมชาติเนี่ย นะเขายังล้มละลาย ทางการเงินได้เลยเพราะอะไรเพราะว่า เขาประชานิยมนะเขาไม่ได้ล้มละลายเรื่องการบริหารประเทศเรื่องการค้าขายนะเขาล้มละลายเพราะว่าเขาเลี้ยงดูประชาชนมากเกินไป แต่ประเทศลาวเนี่ย เงินเฟ้อเพราะอะไร มันไม่ได้เกี่ยวเลยกับเรื่องที่ว่าเอาเงินตราต่างประเทศเข้าไปใช้ในประเทศลาว กูอยากจะบอกเลยกูเป็นรัฐมนตรีกับอะไรนะ ธนาคารลาวกูยังรู้เลยแต่ที่ทำไมรู้ไหม จริงๆรัฐมนตรีกระทรวงการคลังลาวเนี่ยเก่งแหละฉลาดรู้ไงเขาจบการเงินการคลังมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ เขารู้แหละว่าปัญหาจริงๆคืออะไรแต่เขาไม่พูดไงเขาไม่บอกประชาชนหรอกพอบอกปุ๊บประชาชนจะฉลาดส่องใสจะปกครองไม่ได้ ปัญหาเงินเฟ้อของลาวเนี่ยมันเพราะอะไรเกิดจากอะไรไหมเพราะลาวเนี่ย พึ่งพา เศรษฐกิจประเทศอื่นมากเกินไปไม่ว่าจะไปกู้หนี้ยืมสิน กู้หนี้ใครมั่ง หลักๆเลยไม่ต้องไปพูดหรอกเรื่องจงเรื่องจีน เรื่องเวียดนามหลักๆก็คือกู้ไทยจะทำอะไรก็แล้วแต่ มาขอให้รัฐบาลช่วยออกพันธบัตรนู่นนี่นั่น แล้วก็เอาอะไรมาค้ำประกัน ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนานาลงไฟฟ้าที่มาบอกว่าโอ๊ยลาวไทยยังซื้อ ไฟฟ้าจากลาวมาใช้เลย ก็ซื้อนั่นแหละเพราะว่าหนึ่งการสร้างเขื่อนสร้างอะไรเนี่ยมันไม่คุ้ม กับการที่จะต้องลงทุนแล้วก็ซื้อสูญเสียพื้นที่การเกษตรไปมากมายเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ทำเพื่อพลังไฟฟ้าอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าเขาคำนวณแล้วซื้อเอาซะดีกว่าคุ้มถูกกว่า นะแล้วก็ ถึงไม่ได้ไปลงทุนลาวก็จะต้องมาขอยืมขอออกให้พันธบัตรนู่นนี่นั่นอยู่เนี่ยคือปัญหาของ ค่าเงินลาวอ่อนมันไม่ได้เกี่ยวเลยกับว่าโอ้ยให้เงินบาทเข้าไปครอบครองแทรกแซงในภายในประเทศประชาชน ประเทศที่เจริญนะ อย่างเกาหลีใต้เนี่ยมึงดูซิค่าเงินเขาอ่ะอ่อนกว่าไทยเยอะแยะเขาไม่ได้เห็นมาบอกว่าอุ้ยเอาเงินไทยมาแลกแล้วเนี่ยฉันจะ กดให้เงินไทยจาก1 บาทแลกชั้น1 วอนเนี่ยเขาไม่เคยคิดเลยในความสมองที่ประเทศที่เจริญแล้วเขารู้ค่าเงินเขาอิงค่าเงินตามหลักความเป็นจริงตามหลักสากล กดไปเถอะกดไปเถอะเงินลาวอ่ะเงินไทยเอาไปแลกแล้วบอกว่าจะให้เงินไทยบาทหนึ่งต่อ1 กีบก็ได้ มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับประเทศไทยเลยเงินกีบอ่ะ ใช่ไหม ไม่งั้นนะพวกกูก็คงถ้ามันง่ายอย่างนั้นนะพวกกูก็คงแบบโอ้โหไปบังคับแลกเงินอเมริกาแล้วบอกว่า1 บาทต่อ1 ดอลลาร์เนี่ยมันง่ายไง พวกกูจะไม่ทำล่ะเพราะมันคือปลายทางมันคือการ เงินตราต่างประเทศไหลออกไม่ไหลเข้า มีแต่ประชาชนคนลาวเท่านั้นแหละที่จะปิดกั้นเงินตราต่างประเทศไม่ให้เราไหลเข้าประเทศตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหม เงินตราถึงประเทศลาวถึงต่ำแล้วก็ไหลออกเพราะหนึ่งคุณไม่มีไง ไม่มีทรัพยากรหมายถึง เขาเรียกอะไร GDP อะไรผลิตภัณฑ์มวลรวมออกมาขายไงมีแต่นำเข้านำเข้าแม้กระทั่งปลาร้าน่ะเห็นไหมรัฐบาลพวกคุณยังเคยพูดเลยแม้กระทั่งปลาร้า คุณยังนำเข้าจากไทยเลย เห็นไหม เนี่ยแหละพริกเอยมะเขือเอยแตงผักบุ้งไม่รู้นำเข้าหรือเปล่าข้าวโพด นำเข้าไปจากไทยนั่นแหละคือหนทางทำให้เงินตราของประเทศคุณรั่วไหลนะพอที่ยิ่งไปกดค่าเงินบาทก็ยิ่งไอ้นี่มาเนี่ย อธิบายให้ฟังง่ายๆวันนี้นะ มาซื้อของจากฝั่งไทยไปขายในราคาเงินบาทแต่เอาไปขายในราคาเงินกีบแล้วก็ไปกดกันให้เงินบาทต่ำลงเอาข้ามมาซื้อก็ต้องซื้อในราคาเงินไทยได้ไปขายในราคาที่เงินไทยที่ต่ำนะ อยู่ได้ไหมอยู่ได้ก็อยู่ได้ถือว่าเก่งฉลาดแต่จะดูได้สักกี่น้ำนึกถึงความเป็นจริง อันนี้ก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะในมุมมองนะจริงๆก็อยากจะเล่าให้มันละเอียดลึกซึ้งมากกว่านี้แหละแต่ว่าภาษาเนาะใครๆก็รู้แหละว่าการกดค่าเงินของประเทศอื่นน่ะมันไม่ได้ส่งผลดีต่อประเทศของตัวเองเลยถ้าคุณนะเป็นมหาอำนาจอย่างจีน อย่างอังกฤษ อย่างสหรัฐเนี่ย กำหนดได้ไม่มีใครเขาว่าเพราะว่า ดอลลาร์เป็นที่ต้องการของตลาดหยวนเป็นที่ต้องการของตลาด เงินปอนด์เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสันพันธบัตรที่ทั่วโลกเอาไปค้ำประกันได้ทั่วโลก สามสกุลเงินหลักเนี่ยสามสกุลเงินอื่นได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันก็ ค่า ความลดหลั่นมันก็ความสำคัญมันก็อยู่ที่ ความยิ่งใหญ่ ของประเทศนั่นเองนะการที่เราจะมากำหนดว่าโอ้ยฉันน่ะจะให้เงินไทยค่าเท่านี้ให้เงินเกาหลีค่าเท่านี้ มันก็เท่ากับหลอกตัวเองไปวันๆน่ะวันนี้อาจจะดีนะ พรุ่งนี้ก็รอดูได้เลยอย่างเช่นคอมเมนต์คนไทยเขาบอกว่าในช่องน้องคนนี้นะเอามาให้ฟังว่าโอ้ยจะใช้เงินกีบอย่างเดียวก็ได้แต่คุณจะไปกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนเองไม่ได้ใช่นะ จะใช้เงินกีบก็ใช้ไปเถอะในประเทศไทยในประเทศลาวอ่ะหรือว่าจะกดเงินบาทในประเทศลาวก็กดไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ออกมาจากประเทศลาวคุณก็ต้องใช้เงินบาทแล้วก็ต้องหอบเงินกีบเป็นรถ10 ล้อเพื่อมาแลกเงินสักประมาณ 2-3 หมื่นในประเทศไทยนั่นแหละอยู่ดีนั่นคือความเป็นจริงนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กินอยู่ใช้จ่ายเบ็ดเสร็จในประเทศผลิตภัณฑ์มวลรวมเสื้อผ้าปลาร้าปลาแดกเกลือผงชูรสมาม่ากะปิทุกอย่างผลิตเองในประเทศลาวได้ไม่ได้เอาเงินหอบเงินกีบมาซื้อของจากโลตัสบิ๊กซีเซเว่นประเทศไทยนะนั่นแหละคุณจะกำหนดให้100 บาทได้แค่ครึ่งกีบก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะไม่ได้ง้อไทยอยู่แล้วไง แต่ในเมื่อความเป็นจริงคือวันนี้ยังข้ามมาซื้อชูรสห่อละ5 บาทจากประเทศไทยไปขายห่อละ8 บาทหรือ10 บาท อยู่ที่ประเทศคุณอยู่เอาอำนาจอะไรเอาความมั่นมาจากไหนมากดเงินบาท แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาด เก่งฉันจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อแบบนี้ถ้ามันแก้ง่ายขนาดนั้นนะ รัฐมนตรีมึงก็คงรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมึงก็คงไม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกหรอกค่ะจากลากันไปก่อนคลิปนี้ก็คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้นะชมเชย น้องคนลาวคนนี้แล้วกันสลาดส่องใสชมเชยปรบมือให้ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ